แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ จังหวัดแพร่จัดงานขะน๋นหม้อห้อมแป้ ม่วนแต๊ปี๋ใหม่เมือง ซึ่งจะจัดในระหว่างวันที่ 9-13 เมษายนนี้ ที่ลานวัฒนธรรมหน้าโรงเรียนบ้านทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่ เพื่อส่งเสริมผ้าหม้อห้อม ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดแพร่ค่ะ เมื่อเวลา 17 นาฬิกา วันที่ 31 มีนาคม 2568 ที่ห้องนคราพาวิลเลียน ชั้น 2 โรงแรมแพร่นครา อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ นายสมชัย เลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานขะน๋นหม้อห้อมแป้ ม่วนแต๊ปี๋ใหม่เมือง โดยมีนายวีรกานต์ บุญตัน พัฒนาการจังหวัดแพร่ นายอดิศร ไชยบุญเรือง ประธานหอการค้าจังหวัดแพร่ คุณประภาพรรณ ศรีตรัย หรือป้าเหงี่ยม ครูช่างศิลปหัตถกรรม ปี 2555 ประเภทเครื่องทอผ้าหม้อห้อม ร่วมแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนในวันนี้ค่ะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่กล่าวว่า ปัจจุบันสถานการณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดแพร่กำลังมีทิศทางไปในทางเติบโต มีจำนวนนักท่องเที่ยวและรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น โดยเกิดจากความร่วมมือจากหลายภาคส่วน และยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในจังหวัดนำร่องที่เป็นจังหวัดน่าเที่ยว โดยช่วงสงกรานต์นี้ จังหวัดแพร่ได้บูรณาการร่วมกับหลายหน่วยงานเพื่อขับเคลื่อนกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในช่วงเทศ แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ จังหวัดแพร่จัดงานขะน๋นหม้อห้อมแป้ ม่วนแต๊ปี๋ใหม่เมือง ซึ่งจะจัดในระหว่างวันที่ 9-13 เมษายนนี้ ที่ลานวัฒนธรรมหน้าโรงเรียนบ้านทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่ เพื่อส่งเสริมผ้าหม้อห้อม ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดแพร่ค่ะ เมื่อเวลา 17 นาฬิกา วันที่ 31 มีนาคม 2568 ที่ห้องนคราพาวิลเลียน ชั้น 2 โรงแรมแพร่นครา อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ นายสมชัย เลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานขะน๋นหม้อห้อมแป้ ม่วนแต๊ปี๋ใหม่เมือง โดยมีนายวีรกานต์ บุญตัน พัฒนาการจังหวัดแพร่ นายอดิศร ไชยบุญเรือง ประธานหอการค้าจังหวัดแพร่ คุณประภาพรรณ ศรีตรัย หรือป้าเหงี่ยม ครูช่างศิลปหัตถกรรม ปี 2555 ประเภทเครื่องทอผ้าหม้อห้อม ร่วมแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนในวันนี้ค่ะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่กล่าวว่า ปัจจุบันสถานการณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดแพร่กำลังมีทิศทางไปในทางเติบโต มีจำนวนนักท่องเที่ยวและรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น โดยเกิดจากความร่วมมือจากหลายภาคส่วน และยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในจังหวัดนำร่องที่เป็นจังหวัดน่าเที่ยว โดยช่วงสงกรานต์นี้ จังหวัดแพร่ได้บูรณาการร่วมกับหลายหน่วยงานเพื่อขับเคลื่อนกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาล โดยมีกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 21 เมษายน ซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่มีงานสงกรานต์ยาวนานที่สุดในประเทศไทย และระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 เมษายน ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงมาเที่ยวงาน ขนนหม้อห้อมแป้ ม่วนแต๊ปี๋ใหม่เมือง เพื่อช่วยกันสนับสนุนผ้าหม้อห้อมและสินค้าจากผู้ประกอบการจังหวัดแพร่ ที่มาจำหน่ายภายในงานตั้งแต่เวลา 15:30 น. ถึง 20 น.ที่ลานวัฒนธรรมหน้าโรงเรียนบ้านทุ่งโฮ้ง ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ซึ่งจะมีผลิตภัณฑ์ผ้าหม้อห้อมที่จำหน่ายตลอดสองฝั่งถนน
นะครับก็ขออนุญาตนะครับก็ ท่านพิธีกรคงได้ไล่เรียงมาให้พวกเราทราบแล้วนะครับวันนี้นะครับในภาษากลางนะครับก็งานนี้ก็คงเป็นเรื่องของการที่เอาหม้อห้อมนะครับซึ่งเป็นของดีของคนเมืองแพร่เรานะครับเป็นผ้านะครับที่ย้อมด้วย หม้อห้อมใช่ไหมฮะ ห้อมนี้คงอยู่ในหม้อก็เลยเรียกว่าหม้อห้อม <laughs> นะครับก็เอาที่มันเป็น ผมว่าปัจจุบันนะครับคนปัจจุบันเนี่ยเรารู้จักเสื้อหม้อห้อมกันนะครับผมคิดว่าในสมัยโบราณเนี่ยมันน่าจะมีลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเป็นการที่ให้ประชาชนเนี่ยใส่เพื่อจะทำงานเนี่ยเป็นหลักนะครับแต่ด้วยความนิยมหม้อห้อมเรามีการปรับรูปแบบการผลิตปรับรูปแบบของ การตัดเย็บนะครับออกมาให้มี คุณภาพที่ดีขึ้นมีรูปแบบที่สวยงามมากมีส่วนในเรื่องของการผลิตผ้าหม้อห้อมนะครับคงได้นำสินค้าได้นำผลิตภัณฑ์ของตัวเองออกมาแสดงณบริเวณหน้าโรงเรียนทุ่งหง อภิวังนะครับซึ่งเป็น ถนนทั้งสายคงเต็มไปด้วยเสื้อหม้อห้อม และในการที่เรามีการจัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าวันที่ 17 วันสำคัญที่สุดนะครับของสงกรานต์จังหวัดแพร่คือวันที่เราเล่นสงกรานต์หม้อห้อมนั่นก็คือคนที่มาเล่นน้ำสงกรานต์ทุกคนนะครับจะใส่เสื้อหม้อห้อมมาเล่นน้ำสงกรานต์เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเปิดโอกาสให้มี โอกาสจับจ่ายใช้สอยซื้อผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับหม้อห้อมมาเพื่อใช้เล่นสงกรานต์วันที่ 17 เมษายนด้วยก็ในเบื้องต้นขออนุญาตนำเรียนขอบคุณครับ
ค่ะก็กราบขอบพระคุณหรือคนที่ท่านรักนำไปฝากได้นะคะในส่วนตรงนี้ค่ะจึงเป็นที่มาของขนมหม้อห้อมแพร่นะคะอย่างที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านได้นำเรียนว่าปีนี้เป้าหมายสงกรานต์ของเรา200 ล้านนะคะที่เราจะร่วมกันค่ะแล้วก็อยากกันนะคะอยากเรียนถามท่านว่าในงานขนมหม้อห้อมแพร่ม่วนแต้ปีใหม่เมืองที่จะจัดขึ้นที่ลานงานหน้าโรงเรียนทุ่งโฮ้ง
นะครับหัวหน้าส่วนราชการ ผู้เข้าร่วมเสวนาทุกท่านครับ นะครับที่อนุมัติงบประมาณนะครับเป็นงบประมาณบ้านทุ่งโฮ้งอภิวังนะครับที่เรารู้จักกันงานนะครับอาทิเช่น มีหม้อห้อม ที่วันที่ 10 เมษายนครับก็จะมีการ เดินแบบผ้าหม้อห้อมแขวนกิจกรรมวันนี้จะ มี นะครับ วาดสีห้อมนะฮะแล้วก็ผ้าเช็ดหน้านะครับมีวงดนตรีกาสลองและโรงเรียนเยาวชนความสนุกสนานการซื้อหา จับจ่ายใช้สอยที่หา ที่อื่นไม่ได้แล้วต้องมางานนี้ก่อนครับผมก็กิจกรรมก็หลากหลายก็น่าสนใจมากครับขอเชิญชวนครับผม
ตั้งแต่วันที่ 9 จนถึง 13 เมษายนนะคะซึ่งงานขนมหม้อห้อมแพร่นะคะ
กางเกงเสือกำลังฮิตมีจำหน่ายในงานนี้ด้วยครับผมครับ
ค่ะ ค่ะกางเกงเสือนะคะก็น่าจะราคาพิเศษนะคะที่จำหน่ายในงานค่ะ และในส่วนของทุ่งโฮงในเรื่องของการทำน้ำห้อมในเรื่องการย้อมผ้านะคะเพราะฉะนั้นคนแพร่ที่ชอบใส่เสื้อหม้อห้อมแล้วมี หม้อห้อมที่เราใส่มานานแล้วอยากจะไปย้อมนะคะให้มันใส่ใหม่ได้ให้มันมีสีให้มันเป็นหม้อห้อมที่มีความใหม่ ก็ไปได้ในงานนี้นะคะแล้วก็มีการจำหน่ายหม้อห้อมราคาพิเศษนะคะตัวละ100 บาทซึ่งนะคะนักท่องเที่ยวนะคะที่หรือว่าท่านใดที่อาจจะมีญาติพี่น้องนะคะหรือเพื่อนๆที่จะมาเที่ยวในงานหรือว่าในส่วนของภาคเอกชนนั้นท่านจะมีส่วนสนับสนุนหรือเตรียมการอย่างไรบ้างนะคะในเรื่องของสงกรานต์ปีนี้ค่ะและก็งานขนมหม้อห้อมแพร่ค่ะ
ครับขอบคุณพิธีกรนะครับเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนก่อนอื่นก็ต้องที่ผ่านมานะครับต้องขอขอบคุณจังหวัดแพร่แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับที่จังหวัดแพร่เราปีนี้ครับมีการแผนงานสงกรานต์ต่างๆไว้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีการ PR ล่วงหน้าไปแล้วนะครับอย่างเมื่อวานก็เห็นไปออกรายการทีวีที่ส่วนกลางนะครับก็ถือว่า ทำให้คนทั่วประเทศเนี่ยรู้จักสงกรานต์เมืองแพร่เยอะขึ้นนะครับโดยเฉพาะที่ททท.ส่วนกลางได้นำคลิปวิดีโอต่างๆไปเผยแพร่ให้นะครับโดยพอเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยครับเม็ดเงินก็จะเพิ่มเข้ามาในพื้นที่นะครับซึ่งปีก่อนเนี่ยเราก็คาดหมายว่าปีก่อนเนี่ยในช่วงสงกรานต์ซึ่งปีนี้คาดว่าจะเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับทราบว่าทางททท.ส่วนกลางเนี่ยก็จะมีกิจกรรมพิเศษเข้ามาในช่วงสงกรานต์นี้นะครับก็คาดว่าจะดึงเงินเข้ามาสู่จังหวัดแพร่โดยในภาคเอกชนเนี่ยครับก็ได้หารือกันเบื้องต้นแล้วครับว่า เราจะมีการเตรียมผู้ประกอบการนะครับโดยเรื่องราคาที่พักห้อง ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นราคาเดิมนะครับไม่มีการขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วจังหวัดแพร่เราก็ถือว่าห้องพักเราอยู่ในช่วงที่เรียกว่าหลักร้อยถึงหลักพันก็เป็นจุดประกายเริ่มต้นนะครับเป็นสิ่งที่ดีในการส่งเสริมผ้าหม้อห้อมแพร่ไปสู่ระดับสากลนะครับการเดินแบบต่างๆก็จะทำให้วัยรุ่นยุคใหม่เนี่ยเข้าถึงผ้านะครับก็จะช่วยกระตุ้นการจับจ่ายนะครับแล้วก็สร้างความภาคภูมิใจในเรื่องของวิถีวัฒนธรรมอัตลักษณ์ภูมิปัญญาของเราเนี่ยให้เป็นที่รู้จักแล้วสงกรานต์หม้อห้อมแพร่ก็จะเป็นที่รู้จักในระดับเวทีระดับชาติและระดับโลกต่อไปครับประมาณนี้ครับ
แล้วท่านยังได้สัมผัสเสน่ห์ในเรื่องของอาหารด้วยนะคะอาหารของเมืองแพร่เราโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่ 16 เขาเรียกว่าวันปากปีนั้นนะคะวันปากปีนะคะหรือว่าวันปากปีนะเจ้าส่วนใหญ่ก็จะนิยมรับประทานอาหารอย่างเช่นแกงขนุนยำขนุนจะได้มีคนค้ำคนหนุนนะคะรับประทานลาบความงดงามที่ดิฉันก็จะมาในเรื่องของทางภูมิปัญญาบ้างนะคะในห้องที่ดีและเก่าแก่ที่สุดในโลกนะคะก็บอกว่ามาจากภูมิปัญญาพวนนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็อยากจะเรียนถาม ที่ในนามที่รซึ่งท่านเป็นครูจ้างศิลป์หัตถกรรมปี 2555 ประเภทเครื่องทออยากจะเรียนสอบถามในเรื่องของการแสดงถึงภูมิปัญญาห้องตลอดจนการนำสินค้ามาจำหน่ายในส่วนของผู้ประกอบการทุ่งโฮ้งได้มีการเตรียมการอย่างไรบ้างคะ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่านพัฒนาการจังหวัด น้องๆสื่อมวลชนและผู้มีเกียรติทุกท่านที่ร่วมเสวนาในวันนี้นะคะในฐานะเจ้าบ้าน ก็ดีใจมากนะที่ได้มาให้ ว่ามาร่วมงานเสวนาครั้งนี้ ท่านผู้ว่าบอกว่าถนนเป็นขนมใช่ไหมคะแต่ที่จริงเป็นภาษาพวน ทุ่งโฮ้งเป็นพวนนะคะแล้วก็หม้อห้อมเนี่ย มามันเป็นอัตลักษณ์ของมันคือต้องย้อมเป็นผืนเป็นตัวเขาถึงต้องปั้นหม้อ ไว้รองรับน้ำย้อมคือน้ำห้อมนะคะเรียกว่าหม้อห้อมค่ะ ซึ่งทาง ชุมชนก็ดีใจมาก ที่ทางจังหวัดให้ความสำคัญนะคะให้มีโครงการนี้เกิดขึ้น ซึ่ง ในท้องถิ่นเนี่ยเขาจะทำในหมู่บ้านเยอะ ในหมู่บ้าน ในวันนี้ที่มีงานเขาสามารถนำสินค้าออกมาจำหน่ายได้
การจังหวัดคะอยากจะมีอะไรที่จะนำสื่อไปถึงพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวไหมคะเรียนเชิญค่ะ
ครับขอบคุณท่านพิธีกรนะครับ แล้วก็ขออนุญาตเรื่องสำคัญไปสองเรื่องโหสำคัญมากๆเลยเนี่ยผมนะครับต้องกราบขออภัยอย่างยิ่งนะครับ ผ้าหม้อห้อมได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นรายการมรดกภูมิปัญญาที่จับต้องไม่ได้ซึ่งผมจะเป็นตัวแทนของจังหวัดนะครับไปรับประกาศเกียรติคุณนี้นะครับที่กระทรวงวัฒนธรรมในวันที่ 9 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อสัก 2-3 วันก่อนผมได้รับการติดต่อจากองค์การประชุมและจัดนิทรรศการนานาชาติหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า TSEC นะครับซึ่งอยู่ในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมเช่นเดียวกันนะครับได้โทรมาประสานขอข้อมูลเกี่ยวกับการจัดงานสงกรานต์ของจังหวัดแพร่และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดแพร่นะครับผมก็ถามพรรคพวกที่โทรมาว่าขอไปทำอะไรเขาบอกว่าเขากำลังจะไปจัดนิทรรศการเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวยุโรปมาท่องเที่ยวสงกรานต์ที่จังหวัดในภาคเหนือก็ขอของดีของทุกจังหวัดไปนะครับก็พยายามคงจะเป็นความพยายามของรัฐบาลในการที่จะไปเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเราก็คาดว่าในช่วงสงกรานต์ของจังหวัดแพร่นั้นนะครับเราคงมีนักท่องเที่ยวสนใจที่จะมา ท่องเที่ยวที่นี่มากขึ้นนะครับกว่าทุกปีนะครับในส่วนเรื่องของการเชิญชวนนะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เราทุกคนในจังหวัดแพร่แห่งนี้นะครับพร้อมใจกันจัดงานนี้เนี่ย นอกจากคนจังหวัดแพร่นะครับก็จะได้ ดำเนินการดำเนินกิจกรรมตามประเพณีสงกรานต์ของจังหวัดอยู่แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเราต้องการให้นักท่องเที่ยว นะครับที่อยู่ในต่างพื้นที่เนี่ยได้มาสัมผัส ได้มาชื่นชมความงดงามของประเพณีสงกรานต์ของจังหวัดแพร่ซึ่งวันก่อนนี้นะครับทางท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับก็ได้กรุณาทำคลิปนะครับถึงเรื่องของการประเพณีรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่นี่ผมก็เพิ่งมาเคยเจอที่นี่นะครับที่ไม่เหมือนที่อื่นโดยส่วนใหญ่ที่ อื่นก็จะเป็นถือน้ำขันเล็กๆแล้วก็ไปรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ที่มือใช่ไหมฮะแต่ที่นี่ไม่ใช่นะครับจะเป็นอย่างไรต้องขออนุญาตเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับมาชมนะครับซึ่งที่นี่คงรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าประเพณีรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดแพร่เราเป็นอย่างไรนะครับคงไม่ใช่อย่างที่ ในเขตภาคกลางหรือภาคอื่นเนี่ยดำเนินการอยู่นะครับก็คงต้องบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นงานขนมหม้อห้อมก็ดีนะครับเป็นงานสงกรานต์นะครับที่เราจัดในตัวอำเภอเมืองหรือในทุกอำเภอที่เรามีการจัดงานสงกรานต์นะครับที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือเราต้องการให้คนไทยทั้งประเทศได้รำลึกถึงประเพณีอันดีงามรำลึกถึงวันขึ้นปีใหม่แต่เดิมของประเทศไทยนะครับที่เรานิยมเอาวันที่ ช่วงสงกรานต์นะครับเป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่านักท่องเที่ยวนะครับจากทุกภาคของประเทศนะครับจะให้ความสำคัญและก็มาท่องเที่ยวนะครับในจังหวัดแพร่ของเรา ให้มากขึ้นกว่าทุกปีและสิ่งสำคัญที่อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนคนที่จำหน่ายเสื้อหม้อห้อมนะครับหม้อห้อมเดิมนั้นขายราคาตัวเท่าไหร่ก็ควรจะยืนยันที่ราคาเดิมนะครับไม่ใช่เป็นช่วงเทศกาลมีการเพิ่มราคานะครับเพื่อมีการรักษามาตรฐานและรักษา เรื่องของการให้บริการนะครับรวมถึงไม่ว่าจะเป็นภาคที่พักอาศัยนะครับรถรับจ้างในพื้นที่นะครับก็ควรจะ คิดในราคาเดิมที่ยุติธรรมสำหรับนักท่องเที่ยวเพื่อให้เขาประทับใจนะครับในการที่มาท่องเที่ยวว่าเขาไม่ได้ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับในการที่มาเที่ยวเมืองแพร่แห่งนี้อาหารการกินด้วยนะ
ขอบพระคุณนะคะที่ท่านได้มาให้ข้อมูลนะคะในการแถลงข่าวในครั้งนี้นะคะขอบคุณให้กับผู้แถลงข่าวเลยนะคะมอบกับท่านผู้ราชการจังหวัดเลยค่ะท่านวีรการบุญตันค่ะ
เอามาโชว์ให้ท่านผู้ว่าสักหนึ่งผืน
ค่ะเอกชนนะคะก็สนับสนุนกันเต็มที่เรียนเชิญคุณประภาพันธ์
อ๋ออันนี้เป็นเสื้อยืด
ค่ะ
เสื้อหม้อห้อม
เป็นเสื้อนะคะเป็นเสื้อยืดขนมหม้อห้อมแพร่นะคะไปใน สำนักงาน